สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่าน มาติดตามแนวทางเลขทดลองออกแต่ออกจริงนะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกแต่ออกจริงและออกบ่อย และออกต่อเนื่องนะครับ ก็เลยจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางกันต่อนะครับผม ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนที่จะไปชมเลขทดลองออกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาแล้วครับมาแล้วกับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับรางวัลก็จะมี เลขหน้าสามตัวมีอยู่สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขท้ายสามตัวมีอยู่สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขท้ายสองตัว มีอยู่หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท และรางวัลที่หนึ่งมีอยู่หนึ่งรางวัล รางวัลละหกล้านบาทนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมแล้วที่จะออก เลขหน้าสามตัว มีอยู่สองรางวัล เลขหน้าสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดหกห้า แปดหกห้า ฟังอีกครั้งนะครับ แปดหกห้า ต่อไปจะทำการออกเลขหน้าสามตัว ครั้งที่สอง เลขหน้าสามตัวหมุนครั้งที่สอง เลขที่ออก หกเก้าเก้า หกเก้าเก้า ย้ำอีกครั้งนะครับ หกเก้าเก้า เลขหน้าสามตัวออกครบทั้งสองรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะทำการออกเลขท้ายสามตัว มีอยู่สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขท้ายสามตัวพร้อมที่จะออกแล้ว เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด ย้ำอีกครั้งนะครับ สองแปดเจ็ด ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สอง เลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด เลขท้ายสามตัว ก็ได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองรางวัล ต่อไปจะเป็นการทำการออกเลขท้ายสองตัว มีอยู่หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขท้ายสองตัวพร้อมแล้วที่จะออก เลขท้ายสองตัว เลขที่ออก แปดสอง แปดสอง ย้ำอีกครั้งนะครับ แปดสอง ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่หนึ่งรางวัล รางวัลละหกล้านบาท พร้อมแล้วที่จะออกรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง ย้ำอีกครั้งนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง รางวัลก็ได้ออกครบทุกรางวัลแล้วนะครับ ก็จะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาทวนนะครับ หรือว่าย้ำอีกครั้งนะครับ หาเลขหน้าสามตัวนะครับ แปดหกห้า และ หกเก้าเก้า แปดหกห้า และ หกเก้าเก้า สำหรับเลขท้ายสามตัวนะครับ ก็คือ สองแปดเจ็ด และ ศูนย์เจ็ดเก้า และเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็คือ แปดสอง และรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับเลขทดลองออกแต่ออกจริงและออกบ่อยนะครับ ก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง หากท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าท้ายสุดสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยรวยเบอร์ ตลอดปีและตลอดไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ